สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบการเทรดด้วยมือนะครับ เทรดแบบ manual นะ แล้วก็ใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ โปรแกรม Connector นะครับ ในการทำ Martingale นะครับ วันนี้ผม จะใช้ MT4 2 ตัวนะครับ MT4 ตัวหนึ่งจะใส่ ในส่วนของตัว Hub นะครับ อีกตัวหนึ่งจะใส่ตัวที่เป็น Connector ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ ตัว Connector เนี่ยมันจะวิ่งสัญญาณมาส่งหาตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะส่งไปที่ Binary Option นะครับ จริงแล้วเราสามารถที่จะเปิด คนละหน้าต่างเนาะเทรดได้วันนี้ ขอแสดง ให้ดูว่ามันทำข้าม MT4 ได้นะครับให้ดูแล้วกันเนาะ โอเคทีนี้ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น real นะผมจะใช้บัญชี real นะ ที่มีอยู่200กว่าบาทผมนี่แหละ ทีนี้อาจจะต้องดูเช็คเรื่องของ Martingale หน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอไปปรับเช็คดู Martingale กัน โอเคตอนนี้เขาจ่ายอยู่ที่ 78% นะครับ เขาจ่าย 78% นะครับ <coughs> ผมโอเค ถ้าผมใช้2นะครับตัวคูณอยู่ที่2แสดงว่าผมต้องใช้ อยู่ที่2นะ Martingale 2ถึงจะ ได้กำไรนะครับแต่ถ้าผมเพิ่มเป็น 2.5 นะครับ 2.5 ผมสามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้เป็น <coughs> 6 ไม้นะครับ เฮ้ยทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าต้องดูต้นทุนเราด้วยนะว่าต้นทุนเราขนาดนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้า 6 ไม้เนี่ยจะเสีย406นะครับไม่พอเงินไม่พอนะครับ ถ้า 5 ไม้อยู่ที่162แสดงว่าสูงสุดเรายิงได้ 5 ไม้ <laughs> นะครับ ให้มันเขาเรียกอะไรนะให้มันแก้ให้เรานะครับที่อัตราส่วน 2.5 นะ โอเคผมก็จะตั้งค่าตามนี้นะ Expire ผมขอ1นาทีแล้วกันนะครับผมสามารถวิ่งขึ้นได้ถึง5นะครับ Coefficient ผมอยู่ที่ 2.5 เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ เขาให้ผมเริ่มต้นที่30 บาทนะครับ <laughs> หนักกว่าเดิมอีก เนาะ เงินบาทจะต้องเริ่มต้นที่30 บาทนะครับ ขอดูเองขอดู นี่ทีนึงนะ78ขอดู2แล้วกัน ได้แค่2อันนี้เลยเนี่ย เนี่ยถ้า4ครั้งต้องใช้เงินหนึ่ง3ครั้งใช้เงิน210 บาทนะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิ2ครั้งนี่2ครั้ง210 บาท อ่ะ2ครั้งก็2ครั้งนะ 2.5 ได้ไหม 2.5 ใช้295 52 บาท 241 บาท ขอดูเงินดิ234 บาท อ่ะ2แหละอ่ะ โอเคตัวคูณ2นะครับ 78% เราหวังผลแค่2นะแล้ว ก็ต้องแม่นสุดๆนะ โอเคเราได้แค่2นะครับ อันนี้เป็น2อันนี้เป็น2เงินต้นที่จะส่งไปเป็น30นะครับ นะมันรอสัญญาณกันนะ มาผมจะปิดช่วงนี้ด้วยแล้วก็ผมจะดูจากกราฟMT4 ด้วยเนาะ ทีนี้เรามองเห็นว่ามันเป็นขาลงนะตอนนี้นะครับ วันถ้าเข้าตอนนี้ก็เสียวๆนะเพราะมันเป็นปลายเทรนแล้วนะครับ มันถ้าถามว่ามาเจอตรงนี้มันจะเด้งขึ้นไหมนะ มันก็มีโอกาสเนาะ อยู่แถวๆนี้มันก็มี โอกาสที่จะเด้งขึ้นนะ แต่ถ้าทะลุตรงนี้มาก็มีโอกาสที่จะลง ตอนนี้ตอบไม่ได้นะไม่มีสัญญาณเทรดนะครับ รอก่อนนะ เหมือนจะไม่ยอมลงนะอ่ะ ดีดขึ้นละ เพราะว่ามันน่าจะลงอีกหน่อยนึงพอลงอีกหน่อยนึงเราจะ พุทเข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมขอเป็น on next expire อะไรกัน เนาะ ถ้ามันลงแถวๆนี้ผมก็อาจจะวิเคราะห์ที่จะซื้อนะ เอาขึ้นแรงแล้ว ไม่ทันแล้ว เลยมาเฝ้าข้างบนเลยทีนี้ แถวๆนี้เลยนะว่า แน่ไม่ทัน <laughs> โอเค พุทเลยนะครับ ผมได้ราคาตรงนี้นะ ขึ้นไปซะสูงเชียว ขาดทุนแล้วมันก็จะเปิดต่อนะครับ อันนี้มาดิงเกลครั้งที่1นะ เพราะเรายืนยันไว้2ครั้งนะครับ เราก็ มาที่2เราชนะมานะเรา ได้กำไรมานิดเท่าไหร่เอง นะ16 บาทนะครับ <laughs> นั่งลุ้นจนเยี่ยวแตกไม่ใช่ตัวตี พูดไม่พอ <laughs> มาดูสัญญาณใหม่กันเว้ยผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ย มันน่าจะเป็น overbought แล้วล่ะผมก็จะเปิด buy นะครับ ลงมาต่อไปอีกนะ
ไปไหม ระวังอีกนะ ระวังเท้าอีก ปิดประตูด้วยลูก
มาเมื่อกี้ ขาดทุนนะครับ แล้วก็เปิด ที่60เหรียญใหม่นะ เพราะว่ามันทำ ออโต้ให้เราแล้วนะครับ อย่าลืมนะเรามีอยู่2เรา ถือ Martingale อยู่2ชุดนะครับ โอเค มันบอกว่าเราได้กำไร <laughs> กำไรแบบเสี่ยงๆมาก เสียวๆอ่ะนี่ได้33บาทแล้วนะครับ ตอนนี้ได้เงินมา260 268 268นะ ผมก็ว่ามันน่าจะขึ้นนะละนั้นเนี่ย มันอยู่แถวๆเนี้ย อยู่แถวๆ โซนเนี้ยมันน่าจะขึ้นนะ แต่มันอยากให้มันลงมาอีกหน่อยอะนะลงมาแตะเส้นผมซื้อเลยอ่ะ กดไปแล้ว เย่ เอาแถวๆนี้แหละท่าทางอะนะ <laughs> มันก็ย่ำอยู่ตรงนี้อะนะ ดูแนวโน้มสิ มันก็เหมือนจะลงแต่มันก็เหมือนจะขึ้นอะนะ ถ้ามันมาลงมาถึงเส้นล่างอะผมกดบายจริงๆนะ <laughs> มันก็อยู่แถวๆนี้นะ เหมือนมันจะอยากลงแล้วเนี่ย เหมือนมันอยากเทลงปืดใหญ่นะเนี่ยท่าทาง ย่ำอยู่จุดเดียว นานมาก มีอยู่สองอย่างคือเบรกขึ้นกับเบรกลงเนี่ย กดพุทไปแล้ว ทันหรือเปล่า เนี่ยจะขึ้นมาทำไมเนี่ย เย่ ขอดูหน่อยวันนี้กี่ไม้แล้ว พอแค่นี้ไหม <laughs> 80 บาทอ่ะเอาวันนี้เอาไว้ที่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันหลังเรามาดูกันใหม่นะว่าเราจะใช้ตัวช่วยแบบนี้ เอาไว้ เทรดกันแบบไหนอีกนะครับ เราก็มองแถวๆนี้แหละแถวๆที่มันเป็น ที่มันย่ำบ่อยๆอะไรครับ ถ้าเฮ้ยเรามองว่ามันน่าจะขึ้นนะเราก็กดบายเข้าไปใช่ไหม ถ้ามันผิดทางเนี่ยมันก็จะ ทำมาเกี่ยวให้เราก็บริหารเงินตัวนี้ให้ดีแล้วกันเนาะ สัญญาณดีเว้ยอยากกดจังเลย <laughs> โอเคไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ